สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมชาติลาวแล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียที่แข่งขันกันไปเมื่อวานแล้วก็ผลสกอร์เสมอกันไปด้วยสกอร์3-3 ซึ่งทำให้แฟนบอลส่วนมากของอินโดนีเซียไม่พอใจกับผลสกอร์นี้ที่แข่งกับลาวในบ้านแล้วก็เสมอกับทีมชาติลาว3-3 ซึ่งต้องบอกว่ารอบแรกของการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับคู่นี้มันที่สุดครับตั้งแต่มีการแข่งขันมาแล้วก็บอลเล่นกันอย่างสนุกไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ผู้เล่นทั้ง2ทีมวิ่งกันตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมไม่มีหมดครับและเกมก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสนุกเกมไม่น่าเบื่อซึ่งราชาแห่งอาเซียนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในค่ำคืนที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอลาวไป3-3ทำให้แฟนบอลส่วนมากไม่พอใจซึ่งแฟนบอลอินโดส่วนใหญ่มองว่าทีมของตนมีศักยภาพที่ดีกว่าทีมชาติลาวซึ่งก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทีมชาติลาวที่สู้กับทีมชาติอินโดนีเซียแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะด้วยเพราะว่าช่วงท้ายเกมผู้เล่นของอินโดนีเซียก็โดนไล่ออกไป1คนนั่นก็คือมาเซดิโนถูกใบเหลืองที่2และก็โดนไล่ออกจากสนามในนาทีที่62ทำให้ ทีมชาติอินโดนีเซียเหลือผู้เล่นแค่10คนซึ่งถ้าให้พูดกันตามตรงก็คืออินโดนีเซียฟอร์มไม่ได้ตกหรือว่า drop ไปแต่อย่างใดนะครับแต่สิ่งที่เห็นเมื่อวานก็คือเกมของลาวพัฒนามาเท่ากับภูมิภาคอาเซียนเกือบทุกทีมนะครับตอนนี้ซึ่งถึงแม้ว่าในเกมแรกเขาจะแพ้เวียดนามมา4-1แต่เกมในเมื่อวานทำให้เห็นว่าทีมชาติลาวไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางของการเข้ารอบ ถ้าหากว่านัดต่อไปเก็บชัยชนะได้แล้วก็มีผลงานที่ดีในนัดที่เหลืออยู่ซึ่งจุดอ่อนของทีมชาติลาวมักจะเสียประตูจากลูกในลักษณะที่เปิดครอสเข้ามาอย่างเช่นลูกเตะมุมหรือว่าลูกทุ่มไกลของอินโดนีเซียซึ่งจะสร้างปัญหาให้เกมรับของทีมชาติลาวอยู่บ่อยครั้งเลยนะซึ่งในเกมที่ทีมชาติอินโดนีเซียเสมอกับลาวไป3-3ในศึกอาเซียนคัพล่าสุดแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่โดดเด่นของฟุตบอลของลาวอย่างชัดเจนนี่ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับประเทศที่ถูกมองว่าเป็นรองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การสร้างผลงานในการดวลกับอินโดนีเซียทีมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจฟุตบอลย่านอาเซียนซึ่งแสดงให้เห็นว่าทีมชาติลาวกำลังพัฒนาไปในทางที่ถูกต้องโค้ชคิมซังซิกของประเทศลาวซึ่งเป็นโค้ชชาวเกาหลีใต้ได้แสดงให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการเลือกผู้เล่นการกำหนดแผนการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและการสวนกลับอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเกมนี้ลาวสามารถใช้โอกาสที่มีข้อจำกัดได้อย่างคุ้มค่าและเล่นด้วยความมั่นใจเมื่อต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างอินโดนีเซียนักเตะรุ่นใหม่ของลาวหลายคนมีความสามารถโดดเด่นและแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางเทคนิคเช่น พิทักษ์สุวรรณวงศ์และสมพรอินทวงศ์ที่สามารถทำประตูได้ในเกมสำคัญนี้ นี่คือผลลัพธ์จากการสนับสนุนและลงทุนในระบบเยาวชนที่ดีขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาของประเทศลาว ลาวแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและจิตวิญญาณของนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ แม้ต้องเจอกับความกดดันจากแฟนบอลชาวอินโดที่ส่งเสียงเชียร์อย่างบ้าคลั่ง และก็ผู้เล่นชาวอินโดที่มีประสบการณ์สูงกว่า การขึ้นนำได้ถึง 2 ครั้งในเกมนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงเรื่องของความพร้อมทางจิตใจและร่างกายของทีมที่แข็งแกร่ง ซึ่งรากฐานตรงนี้มาจากสมาคมฟุตบอลลาวหรือว่า LFF เริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาฟุตบอลในระดับรากฐานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสอน การสร้างลีกเยาวชน และการจัดการแข่งขันภายในประเทศ นอกจากนี้ยังมีการส่งนักเตะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างประเทศ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักกีฬา และการเสมอกับทีมอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อเสียงในอาเซียนทำให้ลาวได้รับความสนใจจากแฟนบอลและก็สื่อมวลชนในภูมิภาคมากขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ดีที่จะแสดงให้เห็นว่าลาวไม่ได้เป็นเพียงทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน แต่ยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับทีมที่ต้องเจอประเทศลาว ซึ่งผลของการแข่งขันนี้อาจเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญสำหรับนักเตะและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลลาวให้มุ่งมั่นพัฒนาต่อไปเพื่อทีมที่แข็งแกร่งและสามารถสู้กับทีมชั้นนำในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างสูสีในอนาคต และผลเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งก้าวที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่เพิ่มขึ้น และความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลของประเทศลาวในอนาคต ซึ่งถ้าจะให้คะแนนของทีมชาติลาวแอดขอให้ประมาณ 7 คะแนนนะครับ ส่วนทีมชาติอินโด ถ้าแอดจะให้คะแนนจริงๆ ในใจแอดอยากให้ประมาณสัก 6.8 ประมาณนี้ครับ แต่เกมสู้กันได้สูสีแล้วก็มันมากนะครับในเกมที่ลาวเจอกับอินโดนีเซีย เพราะแอดมองว่าทีมชาติอินโดนีเซียมีตัวที่ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่หลายตัวเช่นกันนะครับ ซึ่งต่างจากทีมชาติลาวมีแต่ผู้เล่นท้องถิ่นที่พัฒนามาจากท้องถิ่นของประเทศลาวเองนะครับ มาเข้าเรื่องของทีมชาติอินโดกันต่อเลยนะครับ ทีมชาติอินโดเสมอกับประเทศลาวไป 3-3 คาบ้านซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากเนื่องจากอินโดนีเซียถือว่าเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่าและได้รับการคาดหวังจากแฟนบอลชาวอินโดนีเซียว่าจะเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ ซึ่งแฟนบอลชาวอินโดนีเซียจำนวนมากวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจทั้งการเสียบอลง่ายและก็ในแดนกลางและการป้องกันที่ไม่รัดกุม ซึ่งแฟนบอลบางส่วนมองว่าโค้ชควรปรับแผนและการเล่น เรียกผู้เล่นตัวจริงที่มีความฟิตและฟอร์มดีกว่านี้ ซึ่งเกมนี้ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับทีมชาติอินโดนีเซีย หากหวังจะทำผลงานให้ดีในอนาคตจำเป็นต้องยกระดับการเล่นทั้งในแง่ของแท็กติกและจิตใจของผู้เล่น ซึ่งหลังจากนี้เราจะมาฟังมุมมองและความคิดเห็นของชาวอินโดว่าเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งความคิดเห็นแรกได้มากล่าวไว้ว่า หลังจากที่ดูเกมนี้แล้ว ความดันต่ำของฉันก็กลับมาเป็นปกติขอบคุณ ความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผู้เล่นเช่น ราฟาเอล มาเชลิโน ปราธมาอาหาร และอัสนาวีดูเหมือนมีอารมณ์กับรุ่นน้องมาก ผ่านไม่ได้เลย เหนื่อยใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในที่สุดเราก็เห็นว่าคุณภาพของลีกของเราเป็นอย่างไร จากเกมวันนี้ที่นักเตะส่วนใหญ่เล่นในประเทศ ความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมของเราแย่มาก รู้สึกเหมือนพวกเขากำลังต่อต้านประเทศไทย หวังว่าเกมหน้าจะดีกว่าเดิม และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เสมอก็เหมือนแพ้นั่นแหละ ประตูที่ 3 ลาวยังคงถามมองโลกในแง่ร้าย เล่น 2 ครั้ง ก็ยังคงกระหน่ำอยู่ หวังว่าโชคจะยังเป็นของฉัน และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พบกับเวียดนามดูเหมือนจะเป็นจุดจบของเรา ถ้าเกมยังเหมือนเดิม ห่างไกลจากคำพูดที่น่าพอใจ ผู้เล่นไม่สูงสุดและดูหมิ่นคู่ต่อสู้ ในที่สุดก็ผ่อนคลายเกินไป และเพรสซิ่งของฝ่ายตรงข้ามก็คมมากอาเซียนไม่พิจารณาแล้วตอนนี้ อย่ายอมแพ้ หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในทุกสาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองหลังและกองกลางยังคงแย่เหมือนเดิม ซึ่งคนนี้ก็ออกแนวระบายตัดพ้อให้กับทีมชาติของตัวเองร่ายยาวเลยนะครับ และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าตำแหน่งของเรายังไม่ปลอดภัย หวังว่าอินโดนีเซียเจอเวียดนามจะชนะได้ถ้าไม่เสมอ และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หวังว่าจัสตินฮับเนอร์และอีวานเจเนอร์จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ซึ่งความคิดเห็นนี้เหมือนรู้สึกว่าจะประชดประชันทีมชาติของตัวเองอย่างนั้นเลยนะครับ และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเชื่อแล้วว่าฉันจะไม่เข้ารอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอน และความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้ อาจจะส่งผลให้เสมอกับลาว ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมสำหรับอินโดนีเซีย หวังว่าเกมของเราจะพบกับฟิลิปปินส์และเวียดนามก็ยังคงจะดีเหมือนในค่ำคืนนี้ ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็ออกแนวประชดประชันมากกว่านะฮะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วน แล้วคุณผู้ชมมีความรู้สึกและความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามฝาก Subscribe กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ